ขณะนี้รถน้ำดื่มผาป่อง เอ่อโดย เจ้าภาพขอเอ่อเจ้าภาพน้ำ สามหมื่นขวดชุดนี้เป็นของสังฆภาคีที่จะไปช่วยผู้ ประสบอุทกภัยน้ำท่วมที่อุบลราชธานีตอนนี้ก็จะ กำลังเดินทางออกจากวัดถ้ำพระผาป่อง เพื่อที่จะไปเตรียมน้ำลงเป็นแต่ละจุดละจุดในวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ตอนนี้ก็กำลังจะออกเดินทางในวันที่ยี่สิบสาม ตอนเช้าเวลา แปดนาฬิกาเศษในตอนนี้ก็กำลังจะเคลื่อน กำลังจะเคลื่อนออกไป ทั้งหมดมีสาม สามคัน ทีแรกว่าจะใส่สองคันทีนี้ไม่หมดรถหกล้อไม่หมดก็เลยต้องได้เปลี่ยนเพิ่มเขาอีกเป็นเป็นสามคันนะตอนนี้กำลังออกไปแล้วเดินทาง ไปอุบลราชธานีนะนี่เป็นรถบรรทุกน้ำดื่มผาป่องสาม สามหมื่นขวดนะ ก็ ตอนนี้กำลัง เดินทางออกจาก หน้าวัดถ้ำพระผาป่อง เจ้าภาพ สามหมื่นขวด โดยคณะสังฆภาคี นี่เป็นชุดสุดท้ายของการช่วยน้ำดื่ม ลงไปช่วยน้ำท่วมในครั้งนี้ ขออนุโมทนากับเจ้าภาพทุกท่านทุกคน ตลอดถึงคณะสังฆภาคี ที่ เป็นเจ้าภาพน้ำชุดสุดท้ายสามหมื่นขวด ทั้งหมดรวมผลิตแล้วได้หนึ่งแสนขวด ในการผลิตน้ำดื่มไปช่วยน้ำท่วมในครั้งนี้